สวัสดีครับแฟนๆรายการชอทเด็ดกีฬาแชมป์วันนี้ผมแชมป์พีรพรพาทัวร์ยุโรปครับ แม้ว่าฟุตบอลลีกจะจบไปแล้วแต่ฟุตบอลถ้วยของหลายประเทศนี่เข้ามาถึงรอบชิงนะครับวันนี้จัดไป 3 นัดชิงแชมป์บอลถ้วย England Germany and Spain เริ่มจากบอลถ้วยรอบชิงของอังกฤษ แชมป์ลีกปีนี้เชลซีในชุดบลูเจอทีมอันดับ 6 อาร์เซนอลแต่แค่ 3 นาทีอาร์เซนอลที่ทุกคนดูถูกว่าแพ้แน่กลับนำก่อนครับอเล็กซิสซานเชสตัวรุกทีมชาติชิลีบูวงในและจัด 1-0 เข้าครึ่งหลังเชลซีงานเข้าครับวิกเตอร์โมเสสกองกลางไนจีเรียพุ่งล้มกะจะหลอกกรรมการนะครับโดนไล่ออกจากสนามเชลซีผู้เล่นน้อยกว่า 1 คนแถมตามอยู่ 1 ลูกแต่ก่อนจบเกม 15 นาทีเดียโกคอสตากองหน้าทีมชาติสเปนจัด 1-1 นะครับ แต่ดราม่ายังไม่จบครับในช่วงที่เชลซีกำลังคึกกำลังเฮกันอยู่อาร์เซนอลโขกตุ้ม 2-1 จากแอรอนแรมซี่กองกลางทีมชาติเวลส์พาอาร์เซนอลชนะ 2-1 คว้าแชมป์ FA คัพเป็นครั้งที่ 13 ซึ่งในโลกออนไลน์ <laughs> มีแซวครับว่าอาร์เซนอลได้ถ้วยจริงแต่อาร์เซนเวนเกอร์โค้ชเสียท่า แค่มุมกล้องนะครับอย่าคิดมาก มาดูบอลถ้วยเยอรมันรอบชิงครับดอร์ทมุนด์ทีมอันดับ 3 ชุดเหลืองได้ดาวรุ่งฟรานซ์วัย 20 อุสมานเดมเบเล่ล็อกขวาใส่ซ้าย แต่แฟรงก์เฟิร์ตทีมอันดับ 11 นะครับตีเสมอ 1-1 จากเรเบชนักเตะโครเอเชีย แต่ดอร์ทมุนด์ก็มาได้ช็อตเด็ดจุดโทษของโอบาเมยังกองหน้าจากกาบอนดอร์ทมุนด์ชนะ 2-1 แชมป์ ปิดท้ายที่สเปน
จัดไป
บาร์เซโลนารองแชมป์ลีกกางเกงน้ำเงินเจอกับอาลาเบสเมสซี่เทพอาร์เจนชิง แอนปัน 1-0 แต่อาลาเบสที่เข้ารอบชิงเป็นครั้งแรกปั่น 1-1 ครับโดยเซลแบ็กซ้ายจากฝรั่งเศส
Acaba de marcar el chaval para empatar el partido en el Calderón. Espectacular. Se cae toda la parte de la grada donde está la derecha.
บาร์เซโลนาแลกหมัดครับเนย์มาร์แปดจอ 2-1 ครับกองหน้าจากบราซิลยิง 1 กองหน้าอาร์เจนก็ยิงไปแล้ว 1 และ 3 นาทีต่อมากองหน้าสเปนอัลคาเซร์ 3-1 ครับบาร์เซโลนาครับชนะแล้วก็เป็นการคว้าแชมป์ถ้วยนี้ 3 ปีซ้อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ทางช่อง 3 16:30 น.นิดๆ
จัดไป